ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ก็เก็บตกยามเย็นนะครับผม ก็ กลับบ้านกลับช่องกันนะ ก็เดิน <coughs> กินน้ำกินท่าแล้วก็เดี๋ยวเดินดูไอ้หัวที่ยัง ฟันกันไม่หมดครับผม ก็ เหลืออยู่ไม่เยอะครับ วันนี้ก็ได้ไปเทรลเลอร์หนึ่ง ครับผมในส่วนที่เหลือ ก็ <coughs> เดี๋ยวพาเดินชมแล้วกัน อันนี้เป็นพันธุ์เกษตรยักษ์ครับผม ก็นี่ดีนะวันนี้ฝนก็ไม่ตกครับแม้เมื่อวานซืนนี้ฝนตกมา หัวค่อนข้างใหญ่ดีครับผม รอบนี้ก็อันนี้มันก็8 เดือน ครับ ก็มัน8 เดือนก็ถือว่า ได้ดีอยู่ครับผม สำหรับรอบนี้ ก็พาท่านผู้ชมมาจริงๆก็อยากให้มาดูมานั่นแหละ ครับผมที่สวนเรานี่แหละ แต่ก็มีไม่เยอะครับนี่ก็หมดแล้วอันนู้นก็ยังไม่โตอันนู้นก็เกษตรยักษ์ครับผม นั่นก็ยังไม่โต แต่ก็มีด้านหลังด้านหลังเป็น ด้านหลังเป็นมันเบา ก็ เห็นผลผลิตแล้วก็อันนี้ยกล่องนี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็คือพอเก็บเสร็จปุ๊บก็ชักล่องให้เสร็จเลยครับผม จะได้ไม่นั่น ก็เดี๋ยวพอเก็บมันเสร็จหมดก็เสียบได้เลย ครับเพราะว่าดินยังชื้นอยู่ พอดินชื้นอยู่ก็ เสียบง่าย ครับผม มันลงนะเยอะไม่มีคน <laughs> ไม่มีคนเก็บนะ ก็อ่ะคือมาเร่งเอาทางนี้ มันลงนะเยอะอยู่ก็ปล่อยไปครับผม ไม่ได้ ซีเรียสอะไรครับผม เพราะว่ามัน คนงานทางนี้เขาก็เร่งทางนี้ให้อยู่แล้ว ไอเราจะไปมัวลีลาอยู่ก็ไม่ได้ ก็ต้องเอาให้ไวให้ทันงานกัน ตรงไหนที่แฉะแฉะหัวจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตรงที่โซนต่ำๆหน่อยเวลาฝนชุ่มเนี่ยบอกเลยว่าหัวไม่ค่อยเท่าไหร่ ครับมันจะดีโซนดอน อันนี้บอกเลยว่าจะดีโซนดอนๆหน่อยครับผมถ้าโซนที่มีน้ำขังน้ำแฉะเนี่ยหัวจะไม่เท่าไหร่ ครับ ก็ประมาณเนี้ยครับผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมครับผม ก็วันละเทเลอร์ก็พอละ จริงๆเราก็อยากให้มาชมสวนเรานั่นแหละ แต่ว่าบางท่านก็ไม่สะดวก แต่ว่าบางทีเราก็อันนี้มีจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลย ขุด ไว้นิดนึงครับผม ก็ท่านที่ สนใจ รายละเอียดหรือสอบถามเรื่องพันธุ์มันอะไรต่างๆเนี่ยผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ไม่ ขอนิดนึงนะอย่าดึกมากก็อย่าโทรมาแล้วกันครับผม ครับก็ในเวลากลางวันหรืออะไรนี่ก็บางทีก็ทำงานอยู่หรือขับรถไถอยู่บางทีก็ไม่ได้ยินต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าก็อยากจะรับแล้วก็พูดคุยกับทุกๆท่านนั่นแหละครับผม เพราะว่าบางทีเรา ก็ ทำแล้วเราได้ก็อยากให้เพื่อนเกษตรกรของเราได้ด้วยกันครับผม ครับไม่ได้หวงนะครับไม่ได้หวงว่าเรามีเคล็ดลับอะไรหรืออะไรยังไง เราไม่ได้โหมใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนครับ ส่วนวิธีการทำยังไงอะไรมั่งเนี่ยมันเยอะและก็ยาวครับผม ลองย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของผมก็ได้ครับผม ครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทาง เพราะว่าท่านต้องลงมือทำด้วยตัวเองครับผมเพื่อจะได้ ให้เกิดผลผลิต และก็ รู้จักดินของท่านว่าดินของท่านลักษณะเป็นยังไงเหมาะกับพืชสายพันธุ์ไหนอะไรไงครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้อง ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับผมพอดีเดินเล่นยามเย็น ครับเพราะว่าคนงานเลิกงานไปหมดแล้ว โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ